ขายให้
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ
ขายแพงก็หาซื้อ
กับรายการร้ายสาระ
ไม่มีซื้อขายถูกแล้วก็ของเดี๋ยวว่าของไม่ดี
ทาง PNP Channel นะครับ
ใช่
วันนี้เราเขี่ยกองประคองชีพเพื่อหา
ให้แม่งเป็นเลยฟรีๆรู้เรื่องเป็นไงอ่ะ ตีตัวละ1,500จบว่า
เสียดาย
วัตถุดิบโอ้ไม่ใช่
ฮะ เท่าไหน
<laughs> นะฮะเพื่อการสะสมนะฮะ
ไอ้บัวเหยียบ
สำหรับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของพระเครื่องนะฮะเราก็จะ นำมาเสนอนะฮะเพื่อเป็นแนวทางหรือเผื่อคนที่มีความชอบที่ตรงกันนะฮะ <laughs> สำหรับวันนี้นะฮะเราก็มาดูพระที่ ไม่ได้มีในสารระบบนะฮะไม่ได้มีในสารระบบหมายความว่า ค้นหาที่ไหนก็ไม่เจอนะฮะแต่เราไปเขี่ยกองแล้วเราเจอนะฮะเราเขี่ยกองแล้วเราเจอเรารู้สึกว่า เราชอบนะฮะก็เก็บติดมือมาเพราะ นะฮะเพราะอะไรมาฮะเพราะราคาไม่แพง <laughs> อย่างองค์นี้นะฮะ20 บาทโอเค20 บาทแล้วก็เห็นแล้วชอบนะฮะเราก็ไม่เคยเห็นแล้วก็ ไม่เคยเห็นที่ไหนนะฮะก็เลยติดมือมานะฮะ สำหรับองค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จนะฮะแบบนี้เขาเรียกว่าพระสมเด็จสี่เหลี่ยมนั่งสมาธิอย่างนี้นะฮะพระสมเด็จนะฮะ พระสมเด็จพิมพ์คะแนนนะฮะ ถ้าเรียกตามพระตาม ที่เรา องค์นี้เนี่ยนะฮะถ้าเรียกตามหลักสากลหรือหลัก ตามสายพระเครื่องเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า สมเด็จพิมพ์คะแนนนะฮะหลังยันนะฮะ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ด้านข้างนะฮะรอยตัดรอยในด้านบนเนี่ยนะฮะ รอย ในการตัดพิมพ์นะฮะ ขอบข้าง ขอบบนขอบล่าง ด้านหลังก็จะเป็นยันอย่างนี้นะฮะ ยันที่เห็นเนี่ยนะฮะผมก็ <laughs> ที่แรกที่เขี่ยก็ว่าคุ้นๆนะฮะแต่พอค้นข้อมูลค้นไปค้นมาก็ไม่เจอเลยนะฮะแสดงว่าเราคุ้นอยู่คนเดียว <laughs> คนอื่นเขาไม่คุ้นด้วยก็เลยไม่ได้มีในสารระบบนะฮะ แต่เห็นแล้วก็รู้สึกว่าชอบนะฮะก็เลยเก็บมานะฮะสำหรับFC ท่านไหนนะฮะท่านผู้ชมท่านไหนนะฮะที่เห็นคลิปนี้อยู่นะฮะ ถ้ามีความรู้ถ้าหรือรู้ว่าพระ สมเด็จ พิมพ์นี้นะฮะเป็นของเกจิอาจารย์ใดสำนักใดก็ ขอความกรุณานะฮะคอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมด้วยนะฮะ คลิปนี้มาขอแนวทางจากท่านผู้ชมนะฮะ <laughs> คลิปนี้มาขอแนวทางกับท่านผู้ชมว่า ให้อันนั้นด้วยนะครับ ให้คอมเมนต์นะฮะแล้วก็ชี้แนวทางให้ทางผู้ทำคลิปด้วยนะฮะ <laughs> เอาแต่ก็โอเคก็เห็นแล้วชอบนะฮะเห็นแล้วชอบแล้วก็ นะมันต้องแท้ละว่านะแต่พระเนี่ยก็ผมว่าดูเนี่ยแท้แน่ๆแหละนะฮะแต่แค่เราไม่รู้เกจิเฉยๆนะฮะ ก็เลยคลิปนี้นะฮะคลิปนี้ก็เลยไม่สามารถที่จะมาอธิบายหรือให้ความรู้แก่ท่านผู้ชมได้นะฮะอันนี้คลิปนี้ก็ต้องออกตัวขออภัยไว้ก่อนนะฮะ <laughs> ก็เอาพระแปลกๆมาให้ชมนะฮะมีในสารระบบบ้างไม่มีในสารระบบบ้างนะฮะก็เอามาให้ชมกันหลากหลายนะฮะพระเครื่องในประเทศไทยนี่ โอ้ยหลากหลายอาจารย์หลากหลายยุคหลากหลายสมัยนะฮะก็ค่อยๆชมกันไปเรื่อยสำหรับ ในช่องนี้นะฮะ PNP Channel ก็มีอะไรให้ชมแบบ ยังเหลืออีกเยอะนะฮะ ก็ โอเคนะครับ ใครพอทราบที่มาก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมขอก็ถือว่าผมขอความรู้นะฮะเบื้องต้นนะฮะ โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะฮะคลิปนี้ก็ดูอะไรแปลกๆนิดหน่อยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจในการเขี่ยกองด้วยนะครับโอเคครับผม